วันนี้คือวันที่ 12นะจ๊ะจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 เด็กน้อยเนี่ยก็อายุ 10 เดือนเต็มนะจ๊ะขณะนี้กำลังเล่นน้ำกับพัดลมอยู่นะตื่นมาซ่อมพัดลมแต่เช้าเลยนะจ๊ะขณะนี้เวลา 7:43 นาทีเป๊ะๆเลยนะจ๊ะ เด็ก 10 เดือน นู่นยกขวดน้ำอยู่แล้วก็มือจุ่มๆพัดลมไม่ต้องห่วงพวกเราได้ถอดปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนก็หัวโขกพัดลมมาหนึ่งทีแต่ตอนโตหนูก็มาดูนะลูกว่าหนูสุดยอดมากนี่ช่างกระท้อนทำยังไงโอ้ลากด้วยลากจ้าจ้าระวังหัวโขกนะค่อยๆเล่นนะฮะ ค่อยๆเล่นนะครับ พุทโธสนุกไหมสนุกอ่ะสนุกจ้ะน่ารักจริงๆเล่นไปนะเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำนะไปปะ ไปเหรอไปด้วยกันไปนะไปกันนะไปปะไม่ไปอาบน้ำก่อนนะนะ ไปปะไปกันไปไปนะไปเปล่าไปเปล่ามาเร็วไปกันนะไม่ได้อาบน้ำนะวันนี้หนาวเลยไม่ไปเหรอ ไม่ไปเหรอดูนี่ไปก็มาดิ จ้าจ้า ไอ้เดี๋ยวไปอาบน้ำ ไม่ไปเลยเด็ก10 เดือนของเรา จ้า เกิดมา300 กว่าวันแล้วนะเนี่ย